ขอให้ได้รับทุกคนค่ะวันนี้นะคะใครมาแล้วเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบารมีพร้อมกันนะคะ พี่ติดยังไงครับหกถึงหนึ่งอะไรคืออะไรงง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 ง คืออะไรคะ ทุกคนค่ะวันนี้เปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดพร้อมกันใครมาแล้วเอารอคนดูขึ้นมาสามร้อยคนแรกเดี๋ยวโชว์จะจับเลขไข่บารมีให้รอคนดูขึ้นมาสามร้อยคนทุกคนค่ะเดี๋ยวโชว์จะเริ่มจับเลขไข่บารมีให้วันนี้ใครอยู่กับเจ๊
ให้นะคะมอมบวกเพิ่มนิดหน่อยเพราะว่า
เจ๊เบียร์หรือเปล่า
ราคาที่มอมไปขายเนี่ยเป็นราคาที่แบบเป็นเจ้าประจำอยู่แล้วมันก็จะได้ถูกกว่า
ไม่ใช่ค่ะทำไมหนูไม่อ่านภาษาไทยนะลูก ฮะ
นะคะ
หนูทำไมถึงไม่อ่านภาษาไทยก่อนว่าช่องเนี้ยช่องใคร ฮะชื่ออะไร ดูสิดูตรงหัวโปรไฟล์สิว่าชื่ออะไร โอ้ตายแล้วตายแล้ว ดูก่อนฮัลโหลดูชื่อก่อนภาษาไทยนะ เออ ไม่คล้ายไม่คล้ายคนละหน้ากันเลยลูกไม่เหมือนจ้ะลูกไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่เหมือนแล้วก็ไม่คล้ายด้วยแล้วก็ไม่อยากเหมือน นะ ไม่เหมือนไม่คล้ายแล้วก็ไม่อยากเหมือนด้วยนะคะ ไม่อยากเหมือนใครด้วย เจ๊โชพาลุยค่ะ ใครมาแล้วขอคนละสองแชร์ใครกดแชร์สองแชร์แล้วเอาสองร้อยคนสวัสดีค่ะใครกดแชร์สองแชร์แล้วกดถูกใจหน้าจอค่ะกดถูกใจหน้าจอค่ะทุกคนค่ะกดถูกใจหน้าจอเมื่อวานเกือบแตกสามตัวลาพนาแค่แต้มเดียวอ่ะ ดีนะได้หนึ่งสามมาด้วย เมื่อวานแต้มเดียวเกือบแตกสามตัวลาวพัฒนาทุกคนค่ะ และแต่ไม่ไม่เป็นไรแต่ได้หนึ่งสามสองตัวตรงใครดูเมื่อวานนี้ได้หมดเลยค่ะลาวพัฒนาทุกคนค่ะวันนี้ใครมาแล้วอย่าลืมกดแชร์คนละสองแชร์ขอคนดูสามร้อยคนขึ้นมาวันนี้จะพาทุกคนรวยนะคะฮานอยทุกคนค่ะเดี๋ยวเราจับเลขตัวแรกทุกคนใครอยู่กับเจ๊ทุกคนนะคะขอคนละสองแชร์ตอนนี้เลยเดี๋ยวจับเลขตัวแรกขึ้นมาทุกคนเอาสามร้อยคนขึ้นมาหน่อยเร็ว เอาสามร้อยคนขึ้นมาใครอยู่ตรงนี้ทุกคนค่ะกดถูกใจหน้าจอรัวๆกดถูกใจหน้าจอรัวให้เจโชหน่อยเร็วกดถูกใจหน้าจอรัวๆให้เจโชหน่อยทุกคนค่ะ มาเดี๋ยวจับเลขตัวแรกขอสามร้อยคนคนดูหายอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้น คนดูหายเกิดอะไรขึ้น ไหนใครพร้อมรวยพิมพ์พร้อมรวยมา ใครพร้อมรวยพิมพ์พร้อมรวยมา ทำไมคนดูขึ้นช้ามากเกิดอะไรขึ้นที่รักจ๋ากดแชร์คนละสองแชร์แล้วกดถูกใจหน้าจอให้หน่อยนะคะเป็นการเปิดการมองเห็นแล้วก็เปิดบารมีให้ด้วยนะคะทุกคนค่ะเมื่อวานนี้ปังมาก ลาวพัฒนาปังมากวันนี้เดี๋ยวเราจะมารวยกับฮานอยทุกคนขาไม่เป็นไรเมื่อวานนี้ฟาดนอยเกือบฟาดลาวแบบเต็มๆทุกคนวันนี้ใครมาแล้วขอพิมพ์คำว่าพร้อมรวยใครมาแล้วขอพิมพ์คำว่าพร้อมรวยทุกคนขาขอคนละสองแชร์นะใครมาครั้งแรกพิมพ์ครั้งแรกแล้วเอ่อกดแชร์สองแชร์ให้หน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจับเลขไข่พร้อมกันทุกคนขาสาธุบารมีขอสามร้อยคนขึ้นมาทำไมคนดูขึ้นช้ามาก ขอสามร้อยคนขึ้นมาทุกคนช่วยกดถูกใจเร็วกดหน้าจอรัวเร็วเอาสามร้อยคนขึ้นมาก่อนกดถูกใจหน้าจอรัวทุกคนค่ะเอาสามร้อยคนดูขึ้นมาก่อนเร็วตอนนี้ทุกคนช่วยกันค่ะช่วยกันค่ะทุกคนค่ะช่วยกดเร็วทุกคนค่ะช่วยเจ๊กดหน่อยเร็วนะคะเอาสามร้อยคนดูขึ้นมาตอนนี้เลยทุกคนเดี๋ยวขอจับเลขตัวแรกนะคะ สาธุบารมีวันนี้ ขอโชคขอทรัพย์วันนี้ขอเลขตัวเดียวสามตัวตรงไข่จ๋าวันนี้ฮานอยเลขอะไรจะรวยมาทุกคนค่ะเลขตัวแรกมาแล้วค่ะเลขตัวแรกมาแล้วขอสามร้อยคนมาต้อนรับเลขตัวแรกหน่อยค่ะขอสามร้อยคนมาต้อนรับเลขตัวแรกหน่อยทุกคนค่ะ ทุกคนกดแชร์สองแชร์นะคะและกดถูกใจหน้าจอรัวเลขตัวแรกวันนี้ทุกคนค่ะใครพร้อมพิมพ์พร้อมทุกคนเลขตัวแรกวันนี้ทุกคนค่ะใครพร้อมพิมพ์พร้อมทุกคนเดี๋ยวจะให้ทุกคนนะคะเตรียมตัวนะคะเดี๋ยวจะเปิดกลุ่มให้เข้าฟรีหมดเลยใครจะรวยใครจะรับทรัพย์กับเจวันนี้เตรียมตัวลุยเตรียมตัวไปรวยพร้อมเจเตรียมตัวไปรับทรัพย์พร้อมเจวันนี้ใครจะรวยใครจะรวยเตรียมตัวไปรับทรัพย์พร้อมเจทุกคนค่ะขอคนละสองแชร์แค่นั้นทุกคนเลขตัวแรกของเราวันนี้คือเลขสี่ค่ะลูกเลขตัวแรกของเราวันนี้คือเลขสี่ค่ะทุกคนค่ะเลขตัวแรกของเราวันนี้คือเลขสี่ค่ะ เลขตัวแรกของเราวันนี้คือเลขสี่นะคะฮานอยลูกให้ฮานอยลูกวันนี้ฮานอยเดี๋ยวเราเอาฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เฉพาะกิจรวมไปหมดเลยทุกคนอ่ะตอนนี้ใครมาแล้วสี่มาสามวันติด ปังจริง ทุกคนขาใครมาแล้วทุกคนขาดูหน้าจอใครมาแล้วดูหน้าจอลูกตอนนี้ทุกคนขาเจ๊โชจะให้เข้าห้องแนวทางเจ๊โชฟรีทุกคนเจ๊โชขอรับแค่สองร้อยคนแค่นั้นขอรับแค่สองร้อยคนกดเข้าได้ฟรีเลยทุกคนดูหน้าจอลูกทุกคนดูหน้าจอไลฟ์สดตอนนี้ค่ะที่รักจ๋าดูหน้าจอไลฟ์สดตอนนี้ทุกคนขาดูตรงนี้ลูกทุกคนดูตรงนี้นะคะทุกคนจะเห็นรูปนี้ทุกคนขาหนูกดตรงนี้ลูกนะคะกดตรงนี้ลูกหนึ่งทีนะคะแล้วกดตรงนี้หนึ่งทีที่รักจ๋านะคะแล้วทุกคนจะเห็นลิงก์ตรงนี้ลิงก์ตรงนี้หนูกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกแอดมินว่ามาจากเจโชได้เลยกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกแอดมินว่ามาจากเจโชได้เลยใครเข้ามาแล้วทุกคนขาไปรอและโชว์ในห้องทางได้เลยกดเข้าฟรีทุกคนค่ะ ไปค่ะทุกคนค่ะนะคะลาบซับทุกคนค่ะใครเจอกลุ่มลาบซับแล้วกดเข้าเลยนะคะใครเจอกลุ่มลาบซับแล้วกดเข้าเลยทุกคนค่ะวันนี้นะคะเราจะไปรับโชครับทรัพย์พร้อมกันทุกคนใครเข้าไปแล้วขอให้โชคดีร่ำรวยขอรับแค่สองร้อยคนนะคะใครยังไม่กดเข้ากลุ่มเลิกไปกดเลยทุกคนค่ะเจ๊โชว์ให้เข้าฟรีทุกคนค่ะเจ๊โชว์ให้เข้าฟรีทุกคนใครกดเข้าไปแล้วไปรอโชว์ในห้องทางเลยนะคะลูกนะคะ ใครเข้าใครเข้าได้ขอให้รวยขอให้ปังขอให้รับโชครับทรัพย์ด้วยเถิดสาธุตะไคร่จากเปิดบารมีทุกคนใครมาใหม่กดแชร์สองแชร์ให้ด้วยนะใครมาใหม่กดแชร์สองแชร์ด้วยนะทุกคนค่ะใครมาใหม่กดแชร์สองแชร์ด้วยนะทุกคนค่ะนะคะเปิดโชคเปิดทรัพย์เปิดบารมีพร้อมกันลูกนะคะใครมาใหม่กดแชร์สองแชร์ด้วยทุกคนอ่ะตอนนี้ทุกคนเหลือพื้นที่ว่างแค่หนึ่งร้อยคนหนึ่งร้อยคนใครจะเข้ากลุ่มแนวทางโชว์ฟรีทุกคนลิงก์หน้าโปรไฟล์ไปกดเลยค่ะกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกแอดมินนะคะว่ามาจากเจ๊โชตอนนี้เลยค่ะไปเลยลูกไปเลยลูกอย่ามัวลีลานะคะทุกคนค่ะเดี๋ยวกลุ่มจะเต็มก่อนนะคะอีกแค่หนึ่งร้อยคนสุดท้ายแค่นั้นลูก ทุกคนค่ะ เลขตัวที่สองมาแล้วลูก เลขตัวที่สองมาแล้วทุกคนค่ะหลายคนบอกว่าติดตามมาโชว์ทุกวันเลยได้โชคทุกวันเลยวันนี้ใครจะตามไปรวยกับเจ๊ลิงก์หน้าโปรไฟล์กดตามมาค่ะใครจะตามไปรวยกับเจ๊ลิงก์หน้าโปรไฟล์กดตามมาค่ะทุกคนค่ะอย่ามัวลีลานะคะไปเลยค่ะทุกคนจะได้ไม่พลาดแนวทางโชว์ทุกใบและที่สำคัญเราจะไปรวยด้วยกันทุกคนลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะกดเพิ่มเพื่อนเข้าห้องได้เลยนะคะทุกคนค่ะนะคะลิงก์หน้าโปรไฟล์กดเพิ่มเพื่อนเข้าห้องเลยทุกคนค่ะใครจะไปรับทรัพย์รับโชคกับเจ๊นะคะก็แตกไปสิคะเออปังมากเลขตัวที่สองคือเลขเจ็ดค่ะลูกเลขตัวที่สองคือเลขเจ็ดนะคะ เลขตัวที่สองคือเลขเจ็ดนะคะเข้าได้ลูกเข้าได้ทุกคนอ่ะดูใครสงสัยอะไรดูทุกคนอีกห้าสิบคนสุดท้ายนะคะบอกเลยว่าเข้าฟรีทุกคนนะคะอ่ะดูหน้าโปรไฟล์ลูกทุกคนดูตรงนี้ลูกยักษ์จ๋าทุกคนกดตรงนี้ลูกกดตรงนี้ฮานอยลูกอันนี้หวยฮานอยลูกนะดูตรงนี้ลูกกดตรงนี้นะคะ แล้วกดตรงนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นลิงก์ตรงนี้นะคะเข้าห้องแนวทางก็โชว์นะคะเข้าไปตามแนวทางก็โชว์ได้เลยนะคะห้องแนวทางเข้าฟรีลูกห้องแนวทางเข้าฟรีนะคะกดเพิ่มเพื่อนได้เลยกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกแอดมินว่ามาจากโชว์ทุกคนมากดลิงก์ตรงหน้าโปรไฟล์ตรงนี้ลูกทุกคนขาเข้าได้เลยลูกนะคะอีกห้าสิบคนสุดท้ายพอแล้วค่ะ อ่าไหนใครเข้าได้แล้วพิมพ์บอกหน่อยใครเข้าได้แล้วพิมพ์บอกจะโชว์หน้ารายสดหน่อย ใครเข้าได้แล้วพิมพ์บอกจะโชว์หน้ารายสดหน่อยใครเข้าได้แล้วพิมพ์บอกจะโชว์หน้ารายสดหน่อยก็ฮัลโหลจ้า จ้า จ้าจ้า วันไหนคะ อ่าฮะ มันมันใช้เวลานานไหมพี่บัง อ่าฮะ อ่าฮะ ไม่มันใช้เวลามันมันนานไหมอ่ะมันต้องทิ้งรถไปเป็นวันไหม หนูได้รถคืนใช่ไหมวันเย็นนี้ ใช่ วันนี้ก็คือเอามาเข้าไปได้เลยค่ะ ตอนเย็นเสร็จทันนะ โอเคโอเค จ้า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 สักพักหนึ่งค่ะหนูไลฟ์สดอยู่ โอเคค่ะ ทุกคนค่ะนอยเจโชแตกสามตัวตรงๆนะโอ้ปังจริงนะคะทุกคนอ่ะทุกคนตอนนี้ใครที่เพิ่งมาใหม่ทุกคนค่ะอีก ใครที่เพิ่งมาใหม่ทุกคนค่ะอีกห้า ฮัลโหลทุกคนขา นะคะกองมิซูอะไรวะ วันนี้ขอแม่โตโอเคเมื่อวานว่าจะแตกสามตัวน่าจะส่งมันแต้มเดียวทุกคนแต้มเดียวจริงๆดีนะดีนะได้หนึ่งสามอ่ะมาเพื่อก็เลยรอดตายทุกคนแต้มเดียวไม่งั้นแตกสามตัวตรงอ่ะไม่งั้นแตกสามตัวตรงอ่ะเมื่อวานเนี้ยเราพัฒนาแต้มเดียวจริงๆทุกคนตอนนี้อีกห้าสิบคนสุดท้ายใครจะไปรวยกับเจ๊ทุกคนขาบอกเลยว่าอีกห้าสิบคนสุดท้ายทุกคนดูหน้าโปรไฟล์ลูกดูหน้าจอแล้วไปพร้อมเจ๊ทุกคนดูหน้าจอแล้วกดเข้าไปพร้อมเจ๊นะทุกคนขาอย่าลีลานะทุกคนดูตรงนี้ลูกกดตรงนี้ลูก แล้วกดตรงนี้ค่ะทุกคนจะเห็นลิงก์ตรงนี้นะคะลิงก์ตรงนี้ทุกคนค่ะกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกแอดมินว่ามาจากเจ๊โชว์ได้เลยตอนนี้ ทุกคนจะเห็นลิงก์นี้ทุกคนขากดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกแอดมินว่ามาจากเจ๊โชว์ได้เลยตอนนี้ทุกคนขาตอนนี้เวลานี้เลยลูกไปตอนนี้เวลานี้เลยทุกคนขานะคะทุกคนขาตอนนี้เวลานี้เลยทุกคนขาใครเข้าไปแล้วขอให้รวยขอให้ปังไปรอโชว์ในห้องทางใครเข้าแล้วพิมพ์คำว่าเข้าแล้วมาทุกคนขาตอนนี้อีกแค่ ห้าเจ๊โชว์ให้เข้าอีกห้าสิบคนสุดท้ายนะกลุ่มแนวทางฟรีนะคะเจ๊โชว์ให้เข้าอีกแค่ห้าสิบคนสุดท้ายกลุ่มแนวทางฟรีใครจะเข้าไปกดเพิ่มเพื่อนลิงก์หน้าโปรไฟล์ตอนนี้เลยอย่าลีลาเดี๋ยวเต็มแล้วลูกมันจะเต็มแล้วลูกตอนนี้เลยลูก ไปเลยค่ะ มันจะเต็มแล้วทุกคนค่ะอ่ะอีกสามสิบคนสุดท้ายค่ะสามสิบเอ้ย สามสิบคนสุดท้ายเดี๋ยวขอจับเลขที่สามรอบเลย คือเลขไข่อ่ะ แกให้สามตัวตรงบ่อยมากเลยนะตะไคร่อ่ะเลขไข่อ่ะคือปังเลขไข่อ่ะคือปังมากทุกคนค่ะเลขไข่อ่ะคือปังมากวันนี้ใครจะไปรับโชครับทรัพย์พร้อมเจนะคะลิงก์หน้าโปรไฟล์กดเข้าห้องแนวทางเจโชฟรีก่อนเลยค่ะเข้าฟรีทุกคนค่ะกดเลยค่ะ สามสิบคนสุดท้ายต้องคัดให้เหลือสิบป่ะแม่ top ห้าไม่รู้เลยลูกแม่ไม่ติดตามนางงามมิชิวอ่ะแต่วันแต่ว่าแต่แม้ว่าแม่จะไปดู ที่อ่าที่หนองคายเวทีหนองคาย ธิดาบั้งไฟโลก นะคะ เดี๋ยวโชว์จะไปดูอ้าวสามร้อยคนสวัสดีค่ะทุกคนค่ะใครเพิ่งมาใหม่ทุกคนตอนนี้ใครเพิ่งมาใหม่นะคะใครเพิ่งเข้าใหม่ทุกคนค่ะดูหน้าโปรไฟล์ลูกดูตรงนี้ลูกทุกคน แล้วเข้าห้องแนวทางนะถ้าไม่อยากพลาดทุกคนดูลูกทุกคนดูนี้ลูกกดตรงนี้ลูกกดตรงนี้นะคะแล้วกดตรงนี้ทุกคนขาลิงก์ตรงนี้กดฟรีทุกคนเลยค่ะทุกคนขาลิงก์ตรงนี้กดเข้าห้องแนวทางจะโชว์ฟรีทุกคนค่ะตามจะโชว์เข้าไปเลยทุกคนค่ะตอนนี้เลยลูกตอนนี้เลยค่ะฟรีทุกคน อย่ามัวช้าก่อนที่จะเฉลยเลขตัวสุดท้ายอย่ามัวช้าใครจะรวยใครจะปังวันนี้ทุกคนค่ะลิงก์หน้าโปรไฟล์และที่สำคัญทุกคนค่ะวันนี้บ่ายสามโมงตรงวันนี้บ่ายสามโมงตรงเราจะจุดเลขธูปนะคะเราจะจุดเลขธูปใครที่มึงเพิ่งมาครั้งแรกให้กดติดตามเจ๊โชไว้ใครที่เพิ่งมาครั้งแรกให้กดติดตามเจ๊โชไว้ทุกคนนะคะเจ๊โชไลฟ์สดทุกวันเวลาบ่ายโมงตรงกับบ่ายสามโมงเจ๊โชไลฟ์สดทุกวันเวลาบ่ายโมงตรงกับบ่ายสามโมงทุกวันนะคะใครที่เพิ่งมาครั้งแรกให้กดติดตามไว้หรือว่ากลัวไม่ทันแล้วอยากจะรวยอยากจะรวยกับเจ๊วันนี้ลิงก์หน้าโปรไฟล์กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปเลยค่ะฟรีห้องแนวทางก็โชว์ทุกคนค่ะไปกดลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้าได้เลยใครจะตามวันนี้ลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้าได้เลยลูกกดเพิ่มเพื่อนแล้วบอกแอดมินว่ามาจากเจ๊โชว์ได้เลยตอนนี้เข้าฟรีทุกคนค่ะ เลขตัวที่สามวันนี้ทุกคนค่ะก่อนที่จะเปิดทุกคนใครที่กลัวไม่ทันแนวทางนะคะลิงก์หน้าโปรไฟล์ลูกหนูกดตรงนี้ลูกกดตรงนี้นะกดหนึ่งทีแล้วกดตรงกลางหนึ่งทีแล้วไปกดตรงลิงก์หน้าโปรไฟล์นะมันจะมีลิงก์วางอยู่หนูกดเข้าได้เลยทุกคนค่ะเข้าฟรีทุกคนค่ะ นะคะทุกคนขาหนูก็เลยทุกคนขานะคะทุกคนขาทุกคนขาตอนนี้เลยนะคะทุกคนขานะคะตอนนี้เลยนะคะ โอ้ why my god oh my god oh my god oh my god นะทุกคนขานะคะกดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลย นะคะตอนนี้กดเพิ่มเพื่อนที่ลิงก์ห้องลาบสับลูกเข้าได้มีห้องค่ะลูกนะคะลิงก์หน้าโปรไฟล์กดเข้าได้โอเคเจ๊โชขอเปิดเลขตัวท้ายทุกคนค่ะเลขตัวท้ายคือวันนี้คือเลข สี่เจ็ดห้าค่ะขอให้รวยสี่เจ็ดห้าค่ะวันนี้เลขตัวท้าย เลขตัวท้ายวันนี้ทุกคนค่ะสี่เจ็ดห้าได้เลขแล้วไปลุยค่ะในห้องทางวันนี้ไปรับสับพร้อมเจ๊ฮานอยค่ะ ทุกคนลิงก์หน้าโปรไฟล์กด